อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป.5 โดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมกันนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วนั้นเราได้รู้จักชนิดของรูปสี่เหลี่ยมกันไปแล้วนะคะ และวันนี้มาดูลักษณะสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมกันต่อนะคะว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะและก่อนเรียนนั้นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือนักเรียนสามารถบอกสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมเกี่ยวกับเส้นทแยงมุมได้นั่นเองค่ะ ค่ะและเรามาดูสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆกันนะคะโดยชนิดแรกเลยก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ ซึ่งจากคาบที่แล้วนะคะ เราได้รู้แล้วว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นก็คือมุมทุกมุมนั้นจะเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะเหมือนรูปแรกนี้ที่มุมแต่ละมุม ถ้าเจอสัญลักษณ์นะคะ ขีดนะคะ เขียนไว้ก็คือเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ที่มุม บอกได้เลยว่ามุมนี้ก็คือเป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ ด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ และด้านตรงข้ามนั้นจะขนานกัน2คู่ซึ่งจากรูปนี้จะเห็นได้ว่าแต่ละด้านนั้นจะมีความยาวที่เท่ากัน และขีดที่เขียนบนด้านแต่ละด้านนี้ก็คือ1ขีดแบบนี้นะคะ หัวลูกศร ด้านนี้นะคะเหมือนกัน นั่นหมายความว่าบ่งบอกว่าคู่นี้เป็นยังไงคะ ขนานกันนะคะ อันนี้เขียนเป็นคู่ที่1 และด้านตรงข้ามนะคะบนกับล่าง อันนี้ก็คือขนานกันเป็นคู่ที่2นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน นักเรียนรู้จักเส้นทแยงมุมไหมคะ ก็คือจะเป็นเส้นที่ลากจากจุดยอดมุมนะคะ มุมใดมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือ จากจุดยอดมุมนะคะ ตรงนี้ลากผ่านนะคะ ไปยังอีก จุดยอดหนึ่งนะคะ ตรงนี้อาจจะเห็นได้ว่าเส้นนี้เราจะเรียกว่าเป็นเส้นทะแยงมุมนั่นเองค่ะ ซึ่งเส้นทะแยงมุมนี้ก็คือจะยาวเท่ากันทั้งสองเส้นนี้เลยนะคะ และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะ ที่จุดตัดตรงนี้จะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันแล้วจะเป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ ค่ะและถัดไปนะคะมาดูรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันต่อนะคะ โดยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นก็คือจะเป็นยังไงคะ มุมทุกมุมจะเป็นมุมฉากเช่นเดียวกันกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองดูรูปแรกนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าที่มุมนี้นะคะ เขียนนะคะ เป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้บ่งบอกได้ว่ามุมนี้แต่ละมุมนั้นเป็นมุมฉากนั่นเองค่ะและต่อไป ด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันนะคะ ก็คือรูปที่2นี้จะเห็นได้ว่าบนกับล่างนะคะ ก็คือด้านตรงข้ามบนล่างจะยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาตรงนี้ก็คือด้านตรงข้ามเหมือนกัน เราจะเรียกว่าด้านตรงข้ามซึ่งจะยาวเท่ากันนะคะ แต่ด้านที่อยู่ติดกันจะยาวไม่เท่ากันนะคะ ส่วนไหนคือด้านที่อยู่ติดกันนะคะ ก็คือด้านนี้นั่นเองนะคะ ด้านที่อยู่ติดกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ก็คือเป็นด้านที่อยู่ติดกันนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นยังไงคะ ยาวไม่เท่ากันนะคะ และด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนั้น ตรงข้ามกันจะขนานกัน2คู่นะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันคือตรงไหนนะคะ ก็คือเห็นสัญลักษณ์ขีดตรงนี้เหมือนกัน1ขีดนั่นบ่งบอกว่าด้านตรงข้ามนี้ขนานกันนะคะ เป็นคู่ที่1ต่อไปนะคะ ขนานกันคู่ที่2ก็คือบนกับล่างนะคะ จะเห็นได้ว่าเวลาเราจะดูว่าขนานกันหรือไม่นั้น เราดูที่ระยะห่างของเส้น2เส้นนะคะ ว่ามีระยะห่างเท่ากันตลอดไหมนะคะ บนเส้น นั่นดังนั้นจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ ด้านตรงข้ามกันจะขนานกัน2คู่นั่นเองค่ะ และต่อไปมาดูในส่วนของเส้นทะแยงมุม ก็คือเส้นทะแยงมุมจะยาวเท่ากันนั่นเอง จากรูปนะคะอาจจะเห็นได้ว่าเส้นทแยงมุมเป็นยังไงคะ ยาวเท่ากันใช่ไหมคะและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ แบ่งครึ่งเราจะเห็นได้ว่าเป็นยังไงเอ่ย แบ่งครึ่งในที่นี้ดูนะคะเวลาแบ่งครึ่งปุ๊บจะเห็นว่าสองเส้นนี้เป็นยังไงคะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเองเหมือนกันนะคะเส้นที่2นี้ก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันเหมือนกันนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของเส้นทแยงมุมนะคะ และต่อไปมาดูในส่วนของสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะและมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนั้นจะมีขนาดเท่ากันนะคะจากรูปที่1นี้จะเห็นได้ว่ามุมทุกมุมนี้นะคะไม่เป็นมุมฉากหมดเลยนะคะบางมุมจะเป็นมุมป้านบางมุมจะเป็นมุมแหลมนั่นเองนะคะสรุปแล้วก็คือ มีมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ และมุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากันนะคะมุมที่อยู่ตรงข้ามกันคือส่วนไหนนะคะก็คือมุมที่อยู่ตรงข้ามกันอาจจะเห็นได้ว่ามุมนี้นะคะอยู่ตรงข้ามกันซึ่งเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากันมุมที่1นะคะต่อไปมุมที่มีขีด2ขีดตรงนี้นะคะก็คือเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกันตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันมาดูรูปตรงกลางรูปที่2นะคะด้านทุกด้านอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ละด้านนั้นเป็นยังไงเอ่ยยาวเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะและด้านตรงข้ามกันนั้นจะขนานกัน2คู่ด้านตรงข้ามกันคือด้านไหนก็คือด้านที่มีขีด1ขีดนะคะ คือด้านนี้ขนานกันนั่นเองเพราะเวลาเราวัดแล้วระยะห่างระหว่าง2เส้นนี้เท่ากันและต่อไปคู่ที่2ก็คือบนกับล่างนะคะก็คือจะขนานกันเหมือนกันก็คือมีการขีด เครื่องหมายลูกศร2ขีดนะคะ ดังนั้นก็คือสรุปแล้วด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะมาดูในส่วนของเส้นทแยงมุมกันต่อนะคะเส้นทแยงมุมมาดูรูปที่3กันก็คือบอกว่าเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะจากรูปก็คือเส้นทแยงมุมนี้แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันอันนี้เป็นคู่ที่1ต่อไป เป็นเส้นที่1นะคะ และต่อไปเป็นเส้นที่2ก็แบ่งครึ่งเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วก็คือทั้ง2เส้น แบ่งครึ่งนะคะ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ ตรงนี้มุมที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าเป็นมุมฉากนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นลักษณะสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะมาดูสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือจะมีมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนั้นมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ ก็คือดูตรงไหนเอ่ยมุมแรกเลยจะเห็นได้ว่ามุมนี้อยู่ตรงข้ามกับมุมนี้ซึ่งเป็นยังไงคะมีขนาดที่เท่ากันนั่นเองและมุมคู่ที่2ก็คือมุมนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีขนาดเท่ากันเหมือนกันสรุปแล้วมุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ และต่อไปมาดูในส่วนของ ด้านตรงข้ามนะคะด้านตรงข้ามก็คือจะยาวเท่ากันอีกแล้วนะคะด้านตรงข้ามก็ คือบนกับล่างนี้ก็คืออยู่ตรงข้ามกันใช่ไหมคะก็คือยาวเท่ากันนะคะ และก็ส่วนด้านข้างด้านนี้ก็คือยาวเท่ากันเหมือนกันและบอกว่าขนานกัน2คู่นะคะเช่นเดิมบนล่างก็ขนานกันด้านข้างก็ขนานกันสรุปแล้วขนานกัน2คู่นั่นเองค่ะ และต่อไปมาดูในส่วนของเส้นทแยงมุมกันต่อนะคะบอกว่าแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันก็ดูจากรูปที่3นี้ก็จะเห็นได้ว่าเส้นทแยงมุมนี้ เป็นยังไงคะแบ่งครึ่งนะคะเป็นเส้นที่1ต่อไปเส้นที่2ก็แบ่งครึ่งเหมือนกันนะคะสรุปแล้วเส้นทแยงมุมก็คือจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ และถัดไปนะคะมาดูสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะคะคางหมูก็คือลักษณะสมบัติก็คือจะมีเพียงแค่ด้านตรงข้ามกัน จะขนานกัน1คู่นะคะก็คือรูปแรกนี้ก็คือบนกับล่างเห็นสัญลักษณ์หัวลูกศรใช่ไหมคะว่าด้านตรงข้ามกันนี้ขนานกันเพียงแค่1คู่นะคะส่วนรูปที่2ก็เหมือนกันนะคะก็คือด้านขนานกันก็คือจะเป็นด้านนี้นะคะ ก็คือสรุปแล้วในส่วนของเส้นทแยงมุมนั้นก็คือไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะดังนั้น รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้สมบัติก็คือมีเพียงแค่ ข้อเดียวนะคะ ก็คือด้านตรงข้ามกันนั้นจะขนานกันเพียงแค่1คู่เท่านั้นเองค่ะ ค่ะและต่อไปสุดท้ายนะคะ เรามาดูสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ โดยด้านที่อยู่ติดกันจะยาวเท่ากัน2คู่นั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือติดกัน ตรงนี้เป็นคู่ที่1นะคะ ต่อไปคู่ที่2ก็คือจะเห็นได้ว่าอยู่ติดกันแล้วก็ยาวเท่ากัน2คู่นั่นเองค่ะ และมุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากัน1คู่นะคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน1คู่ก็คือมุมนี้นั่นเองค่ะ สังเกตเห็นได้ว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามกันนั้นจะมีขนาดเท่ากันเพียงแค่1คู่นะคะ ส่วนมุมนี้นะคะกับมุมข้างล่างนี้ไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะมาดูในส่วนของเส้นทแยงมุมนะคะ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นอย่างไร เส้นทแยงมุมจะตัดกันเป็นมุมฉากตรงนี้นั่นเองค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็คือจะตัดกันเป็นมุมฉากและมีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้จากข้อความที่บอกว่า มีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งนะคะ จากรูปอาจจะเห็นได้ว่าตรงไหนเอ่ย ก็คือส่วนนี้นั่นเองนะคะ ก็คือถูกแบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือถูกแบ่งครึ่ง ด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองค่ะ ค่ะและเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญเลยนักเรียนสามารถที่จะสังเกตจากรูปแต่ละรูปได้นะคะ และก็บอกลักษณะของรูปได้ ดังนั้นเราก็จะรู้เกี่ยวกับสมบัติแล้วนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณครูอยากฝากนะคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้คุณครูจะขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์